และอะไรทำให้นมแม่ลดหดหาย
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
หนึ่งนะคะสาเหตุที่ทำให้นมแม่น้อยนะคะคือเรานะคะคลอดลูกมานะคะแล้วเราค่ะเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้านมแม่ค่ะช้าคุณแม่เลยว่าในช่วงหลังคลอดบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่ทั้งแม่และลูกนะคะมีความตื่นตัวถ้าเรานะคะเอาลูกมาดูดเต้านมแม่เร็วถามว่าเร็วในที่นี้คือจะต้องเร็วขนาดไหนก็คือสามสิบนาทีนะคะไม่เกินสองชั่วโมงแม็กซ์สุดแบบแม็กซ์สุดมากจริงๆไม่อยากให้เกินแบบ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะเนาะถ้าเป็นไปได้ควรที่จะบอกบุคลากรทางการแพทย์นะคะว่าเราเนี่ยตั้งใจนะคะจะเอาลูกอะมาดูดเต้านมแม่เร็วเพราะเราอยากให้นมแม่มาเร็วซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะโรงพยาบาลที่เขาส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ซึ่งเราส่งเสริมเรื่องนี้อยู่แล้ว เราก็จะพยายามนะคะเอาลูกอะค่ะมาเสิร์ฟเข้าเต้าคุณแม่ให้ได้เร็วที่สุดถ้าเรานะคะยิ่งเอาลูกนะคะมาดูดเต้านมแม่ได้เร็วนะคะภายในครึ่งชั่วโมงในคุณแม่ที่คลอดเองนะคะส่วนคุณแม่ที่ผ่าคลอดนะคะก็อาจจะช้ากว่านั้นนิดนึงแต่อย่าเกินสองชั่วโมงช่วงนี้นะคะจะทำให้นมแม่มาเร็วโอเคไหมคะเพราะเหตุอะไรที่ทำให้นมน้อยอันที่สองนะคะนั่นก็คือว่าลูกดูดไม่มีประสิทธิภาพแต่หนึ่งเลยนะคะปากลูกไม่ได้งับทั้งหัวนมและลานนมตัวเต้านมเองมันจะมีเต้านมกับลานนมอ่ะมันจะมีหัวนมนะคะลานนมแล้วก็ตัวเต้านมใช่ไหมคะซึ่งในส่วนของหัวนมเองอะค่ะไม่มีกระเปาะหรือว่าท่อน้ำนมนะเออส่วนกระเปาะหรือว่าท่อน้ำนมนะคะหรือว่าต่อมน้ำนมอะค่ะมันจะอยู่ตรงบริเวณลานนมลานนมก็คือส่วนที่มันมีสีดำคล้ำนะคะที่มันเป็นลานแผ่ออกมานั่นเองนะคะซึ่งถ้าลูกเราอะค่ะไม่ได้ดูดลึกนะคะจนถึงตำแหน่งตรงนี้ต่อให้ดูดแบบมากขนาดไหนก็ไม่ได้น้ำนมออกมาโอเคไหมต่อไปคือถ้าอุ้มลูกเข้าเต้าไม่ถูกเนื่องจากว่าคุณแม่บางคนคลอดลูกมาใช่ไหมคะบางทีคือด้วยคุณแม่มือใหม่เนาะโอ๊ยมันทุลักทุเลมากเลยบางคนผ่าคลอดเงี้ยค่ะจะเอาอุ้มลูกเข้าเต้าท่าไหนอะไรยังไงนะคะในส่วนของตรงนี้การจัดท่าทางเอาลูกเข้าเต้าก็มีส่วนนะคะเนาะซึ่งถ้าคุณแม่ค่ะเอาลูกเข้าเต้าไม่เป็นอันนี้อาจจะต้องฝึกแม่บางคนนะคะลูกมีปัญหาคือลิ้นติด คุณแม่บางคนจะบอกว่าเอาลูกเข้าเต้าและเจ็บหัวนมมากคือลูกดูดทีค่ะน้ำตาจะไหลแล้วลูกเองก็ทำไมเอ๊ะดูดแล้วทำไมรู้สึกเวลาร้องไห้เนี่ยลิ้นกระดกได้ไม่เต็มที่ปรากฏเอาไปเอามาอ้าวลูกลิ้นติดการที่ลูกลิ้นติดนะคะคุณแม่มันเป็นอุปสรรคต่อการที่จะดูดเต้านมมากๆเลยนะคะเพราะว่าลูกจะต้องใช้ลิ้นในการเคลื่อนไหวเพื่อรีดน้ำนมออกมาถ้าลูกลิ้นติดนะคะจะเกิดปัญหานี้เลยถ้าคุณแม่นะคะอยากรู้ว่าลูกลิ้นติดหรือไม่ลิ้นติดตอนที่เอาลูกเข้าเต้านะคะหรือว่าตอนที่กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลให้ถามบุคลากรทางการแพทย์เลยประเมินให้หน่อยลูกฉันลิ้นติดหรือเปล่าอ่ะถ้าสมมติว่าลิ้นติดแล้วเจอนะคะคุณหมอก็จะทำการคลิปนะคะคลิปนะคะแล้วก็หยุดห้ามเลือดนะคะหลังจากที่หยุดห้ามเลือดเลือดหยุดไหลแป๊บเดียวนะคะเอาลูกมาเข้าเต้าโอ้โหทางสว่างเลยค่ะแม่ลูกดูดรีดน้ำนมได้ดีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าลูกลิ้นติดนะคะก็จะมีปัญหาตรงนี้นะเราต้องเช็คด้วยเนาะเอาลูกดูดแหละแต่ลูกดูดไม่เกลี้ยงเต้าคำนี้สำคัญมากคำนี้เป็นแบบพอยต์หลักเลยนะคะในการที่คุณคาดหวังว่าคุณค่ะอยากจะมีปริมาณน้ำนมแม่เยอะๆคือในส่วนตรงนี้เองนะคะนอกจากที่เราอ่ะจะเอาลูกดูดเต้าถูกนะคะดูดเร็วนะคะเนาะเราจะต้องพยายามเอาลูกนะคะดูดน้ำนมออกให้เกลี้ยงเต้าให้ได้มากที่สุดยิ่งเกลี้ยงเต้ามากเท่าไหร่นะคะ นมแม่ที่จะสร้างกลับคืนมาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเอออันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากดอกจันแปดร้อยแปดดอกได้เลยนะคุณแม่ลูกเพิ่งเกิดคุณแม่จะเจอปัญหานี้ก็คือว่าแม่ปลุกตื่นยากมากนอนตลอดลูกอะค่ะกินไปหลับไปดูดไปหลับไปนะคะก็อาจจะทำให้ลูกได้รับน้ำนมไม่เพียงพอนะคะเต้านมก็ไม่ได้รับการกระตุ้นนมแม่ก็จะสร้างน้อยลงเพราะฉะนั้นถ้าลูกดูดเต้านะคะสิ่งที่คุณแม่จะทำนั่นก็คือมือมืออรหันต์ของเราจากคุณแม่จ๋านะคะนะคะจักจี้ไปเลยนะคะตรงบริเวณเอวของลูกนะคะหรือเอาสำลีชุบน้ำต้มสุกเช็ดตานะคะหรือถอดผ้าอ้อมถอดเสื้อผ้าทั้งหมดเลยแล้วก็เอาตัวลูกนะคะมาแนบชิดกับตัวแม่นะคะก็จะเป็นการกระตุ้นปลุกตื่นเขานะคะโอเคไหมคะแล้วก็อันต่อไปนะคะคือเอาอะค่ะเอาลูกดูดนมแม่น้อยกว่าแปดครั้งต่อวันคีย์นี้สำคัญอีกคีย์หนึ่งเพราะว่าการที่เรานะคะเอาลูกดูดนมแม่นะคะมันจะมีการไปกระตุ้นฮอร์โมนฮอร์โมนที่สร้างนมแม่นะคะจะต้องได้รับการกระตุ้นคือลูกดูดเต้านมหรือว่าเอากรวยปั๊มนมมาค่ะปั๊มที่หัวนมของเรานะคะจากนั้นสมองค่ะจะส่งสัญญาณนะคะมาบอกเต้านมบอกว่าอ้าวต้องการนมไปผลิตนมมาเลยลูกพี่นะคะเนาะถ้าเรานะคะเอาลูกดูดเต้านมแม่ทุกสามชั่วโมงไม่เกินสี่ชั่วโมงนะคะจะทำให้นมแม่สร้างมาตลอดต่อเนื่องโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้นมแม่เยอะนะคะเราจะต้องเอาลูกเข้าเต้านะคะให้ได้ basic เลยถ้าเพิ่ง baby เพิ่งคลอดมานะคะแบบ baby อันแรกเกิดจนถึงสามสิบวันอย่างเงี้ยค่ะควรจะเอาลูกเข้าเต้าให้ได้แปดครั้งขึ้นไปยิ่งเข้าเต้าบ่อยนะคะแปดครั้งสิบครั้งสิบสองครั้งยิ่งเกลี้ยงเต้ามากเท่าไหร่นมจะยิ่งสร้างกลับคืนมาทดแทนมากเท่านั้นโอเคไหมคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ้าวลูกดูดแล้วและอย่าลืมให้ลูกค่ะดูดใช้ระยะเวลาในการดูดนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะสองเต้ารวมกันต้องได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีถ้าเรานะคะเอาลูกดูดเต้าได้เท่านี้นะคะรับรองเลยค่ะแค่นี้นมแม่เยอะแน่นอนโอเคไหมแต่ถ้าเราไม่ได้ทำตามนี้นมแม่ก็อาจจะน้อยได้อ่ะอันนี้คือสาเหตุนมแม่น้อยนะคะข้อที่สองนะปัจจัยข้อที่สามทำไมนมแม่น้อยเครียดค่ะแม่เครียดหัวจะปวดเลยว่าความเครียดกังวลเจ็บปวดความไม่มั่นใจในตัวเองความอายนะคะจะไปบล็อกนะคะฮอร์โมนที่เราเรียกว่าฮอร์โมนของการหลั่งน้ำนมน้ำนมนะจะมีการสร้างและหลั่ง ถ้าเรามีความเครียดกังวลนะคะเจ็บปวดนะคะหัวนมแตกนอนไม่พอโอ้โหเครียดนะคะเครียดมากไอ้ตรงนี้นะคะมันจะไปบล็อกฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโตซินฮอร์โมนออกซิโตซินจะทำหน้าที่คือหลั่งน้ำนมออกมาจากเต้านมของคุณแม่เมื่อไหร่เครียดปุ๊บต่อให้มีน้ำนมเต็มเต้านมก็ไม่หลั่งออกมา ใจที่ทำให้นมแม่น้อยข้อที่สี่ ข้อที่สี่นั่นก็คือว่าแม่ยาที่แม่กินบางตัว อาจจะทำให้นมแม่ของคุณแม่ลดน้อยลงอะไรบ้างแม่ลดน้ำมูกอ้าวถ้าคุณแม่นะคะมีน้ำมูกนะคะจะบอกเลยว่าหลีกเลี่ยงยายกตัวอย่างเช่นยาที่เป็นเม็ดกลมสีเหลืองชื่อเต็มๆก็คือว่าตัวคอฟเฟนิรามีนหรือว่า ซี พี เอ็ม คือยาตัวนี้ค่ะลดน้ำมูกดีมากนะคะแต่ว่า เขาเองจะไปลดน้ำส่วนอื่นในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะหากจะต้องเลือกกินยาจะต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชนะคะแล้วก็แจ้งด้วยว่าเราให้นมลูกอยู่เนาะเพื่อที่คุณหมอค่ะจะได้เลือกยานะคะที่ไม่ทำให้ลดปริมาณน้ำนมแม่โอเคไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็คือว่าเลี่ยงยายกตัวอย่างเช่นคอเฟนิรามีนนะคะซูโดอีฟริดีนเธอใช้ยาคุมกำเนิด คุณแม่จ๋าเธอใช้ยาคุมกำเนิดแต่เธอดันไปเลือกยาคุมกำเนิดที่ไม่ใช่สำหรับคุณแม่ให้นมลูกยาคุมมีทั้งยาคุมสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกกับยาคุมทั่วๆไปถ้าคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่อยากให้นมแม่ลดหดหายไม่อยากให้คุณภาพน้ำนมแม่ลดน้อยลงต้องกินยาคุมกำเนิดที่เป็นยาคุมกำเนิดฮอร์โมนเดี่ยวถ้าคุณแม่นะคะไปเลือกกินยาคุมกำเนิดแบบทั่วๆไปนะคะตัวนั้นนะคะมันจะมีเอสโตรเจนมันอาจจะทำให้นมแม่ของเราลดน้อยลงได้สาเหตุนมน้อยข้อที่ห้าคุณแม่บางคนกลับไปทำงาน ด้วยภาระงานด้วยความเครียดตกรอบปั๊มนมนะคะปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้าเหล่านี้นะคะจะทำให้ปริมาณน้ำนมของเราอะค่ะลดน้อยลงนะคะพยายามนะคะจัดรอบปั๊มนมให้ได้ค่ะไม่ควรที่จะห่างกันเกินทุกสี่ชั่วโมงถ้ามันไม่ได้จริงๆวิ่งเข้าห้องน้ำและบีบน้ำนมระบายออกอย่างน้อยประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีนะคะข้อปัจจัยสาเหตุข้อที่หกนะคะที่ทำให้นมแม่น้อยนั่นก็คือว่าเรานะคะมีการป้อนขวดนมให้กับลูกโดยเฉพาะช่วงที่เราหาคลอดลูกมาใหม่ๆใช่ไหมคะอย่างที่บอกทำไมเราถึงจะต้องแบบพยายามให้คุณแม่กับลูกนะคะเอาลูกดูดเต้านมแม่ให้ได้เพราะการที่ลูกดูดเต้านมแม่ค่ะการที่ลูกดูดเนี่ยจะกระตุ้นการสร้างน้ำนมแม่ได้ดีเลิศปังที่สุดนะบอกว่าแม่ในช่วงที่นมน้อยอ่ะเสริมนมผงได้ไหมแม่โบจะต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆเอาจริงๆเลยนะน้องเด็กทารกแรกเกิดอะค่ะจนถึงแบบอายุไม่กี่วันเขาต้องการน้ำนมไม่ได้เยอะเลยกระเพาะลูกเล็กจึงเดียวนะคะสิ่งที่จะทำให้ลูกของคุณแม่นะคะเติบโตนะคะแล้วก็ได้น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะคือการที่เอาลูกมาดูดเต้านมกระตุ้นนะคะเดี๋ยวน้ำนมแม่จะมาถ้าเราอะค่ะไปเสริมนมผงนะคะให้ลูกกินจะต้องบอกว่ากระเพาะลูกเล็กจึงเดียวถ้าเรานะคะเสริมนมผงเป็นไงคะครึ่งกระเพาะและบางคนเต็มกระเพาะแล้วแม่เวลาที่เอาลูกมาดูดเต้าไม่ดูดแล้วเพราะว่าอิ่มนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้านมน้อยต้องหาวิธีแก้อย่าเพิ่งไปเสริมนมผงนะคะโอเคไหมคะยกเว้นน้ำหนักมันลดน้อยมากจริงๆลูกน้ำหนักแบบดิ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะเนาะถ้าในกรณีแบบนี้ก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมออาจจะมีการที่แนะวิธีนะคะแล้วก็ให้ยากระตุ้นน้ำนมของคุณแม่นะคะเพื่อที่ให้นมของแม่กลับมาเพิ่มขึ้นโอเคไหมโอเคไหมอ่ะนะคะปัจจัยข้อที่เจ็ดแม่เป็นประจำเดือนการที่ปริมาณน้ำนมมันลดน้อยลงช่วงที่ประจำเดือนมาอันนั้นคือเจอได้เพราะว่าช่วงที่เรานะคะมีรอบเดือนฮอร์โมนเพศจะกดฮอร์โมนนมแม่ไว้นะคะจะทำให้นมแม่ลดน้อยลงนิดนึงนะคะในช่วงที่คุณแม่เป็นประจำเดือนด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะแต่คุณแม่ไม่ต้องกังวลใจคุณแม่ทำเหมือนเดิมเคยเอาลูกเข้าเต้าแบบไหนเอาลูกเข้าเต้าเหมือนเดิมเคยปั๊มนมแบบไหนปั๊มนมเหมือนเดิมนะคะเมื่อ ฤทธิ์ของในส่วนของตัวฮอร์โมนเพศค่ะมันแสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชหมดแล้วนะคะโดยทั่วไปเราก็จะเป็นประจำเดือนกันเนาะประมาณสองวัน max สุดไม่เกิน เจ็ดถึงเก้า วันพอประจำเดือนรอบนั้นหมดถ้าเรายังคงรอบปั๊มนมเอาไว้เอารอบเอาลูกเข้าเต้าเอาไว้นมจะกลับขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมค่ะคุณแม่ถามว่ามันลดไหมลดแต่มันลดแค่แป๊บเดียวแต่มันจะกลับเพิ่มขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วนะเป็นประจำเดือนนมลดเกิดจากฮอร์โมนเพศกดฮอร์โมนนมแม่ไว้นมจะลดลงแป๊บหนึ่งพอประจำเดือนรอบนั้นหมดนะคะ นมแม่ก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นคงรอบเอาลูกเข้าเต้าคงรอบปั๊มนมไว้เหมือนเดิมนะคะโอเคไหมคะปัจจัยข้อที่แปดนะคะที่ทำให้นมแม่ลดแม่ท้องแม่ท้องเลยปัจจัยข้อที่เก้าสาเหตุนมน้อยข้อที่เก้านะคะนั่นก็คือคุณแม่ไปอดข้าว คุณแม่ไปอดน้ำอ้าวนะคะอันนี้ขอแบบขยี้นิดหนึ่งคุณแม่นะคะเวลาที่เราอดข้าวคือคุณแม่บางคนด้วยน้ำหนักมันพุ่งพุ่งแบบโอ้โหทะลุมิตินะคะตั้งแต่ตอนท้องพอคลอดมาใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าแม่มันไม่ได้เลยตัวจะแตกชุดที่ใส่ก็แตกไปหมดแล้วนะคะเนาะในส่วนของตรงเนี้ยจะต้องบอกเลยคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะคุณแม่จะต้องกินข้าวเพื่อบำรุงร่างกายของเราบำรุงนะคะซ่อมแซมร่างกายของเราเพราะน้ำข้าวที่คุณแม่กินนะคะสารอาหารที่คุณแม่กินนะคะจะนำไปสร้างน้ำนมให้ลูกของคุณแม่กินนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่จะต้องพยายามกินข้าวนะคะให้หลากหลายให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่ไม่อดข้าว โอเคไหมไม่อดข้าวนะคะแต่ให้เราค่ะเลือกกินอาหารที่มันกินและอิ่มอยู่ท้องยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นข้าวก็อย่างเช่นข้าวกล้องนะคะโฮลวีตนะคะเนาะถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็จะต้องเลือกเป็นแบบว่าประเภทที่มีโปรตีนเยอะๆอย่างเช่นแบบไข่อย่างเช่นแบบอกไก่อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เน้นผักผลไม้เพื่อที่จะเป็นในส่วนของแบบไฟเบอร์ช่วยการขับถ่ายเออนะคะเนาะยิ่งกว่านั้นคืออดน้ำจะต้องบอกเลยว่าการที่เรากินน้ำเยอะๆคุณแม่บางคนนะคะบอกว่าต้องกินน้ำเยอะๆสามลิตรสี่ลิตรขึ้นไปนะคะจะทำให้นมแม่เพิ่มขึ้นคือเอาตรงๆเลยนะเอาจริงเลย น้ำที่เรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยค่ะถ้าเรากินเยอะมันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มน้ำนมแม่นะแต่อย่าให้มันกระหายเพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะน้ำนมของคุณแม่ค่ะก็คือเกิดจากเลือดเนาะที่มันมีการแบบว่ากลั่นนะคะมาเป็นน้ำนมให้ลูกของคุณแม่กินนะคะนึกออกไหมคะมันผ่านกระบวนการกรองนะคะหลาย step มากเลยถ้าเรานะคะปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำกระหายน้ำนะคะจะทำให้ปริมาณนมแม่ของเราลดลงเออนะคะเรานะคะอยากที่จะเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่หรือว่าอยากให้น้ำนมแม่ไหลดีเราจะทำอย่างไรเราจะต้องจิบน้ำอุ่นอ่าจิบน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่นนะคะเพราะว่าการที่เราค่ะจิบน้ำอุ่นๆนะคะนมอุ่นๆหรืออาบน้ำอุ่นมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโตซินฮอร์โมนออกซิโตซินจะทำหน้าที่คือทำให้น้ำนมที่อยู่ในเต้าค่ะระบายออกมาได้ง่ายมากขึ้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นคืออย่าอดข้าวอย่าอดน้ำอย่าทำให้น้ำนมในเต้าค่ะไหลดีไหลคล่องไหลสะดวกนะคะจิบน้ำอุ่นนะคะเนาะหรืออาบน้ำอุ่นโอเคไหมคะที่รักโอเคไหมคะเนาะต่อไปข้อที่สิบสาเหตุนมน้อยยังไม่หมดสาเหตุนมน้อยข้อที่สิบคือคุณแม่สูบบุหรี่ถ้าเราค่ะดูดบุหรี่สารนิโคตินนะคะจะทำให้ลดปริมาณน้ำนมแม่นะคะเนาะต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะก็คือ เรานะคะ กินกินกินเหล้าเออนะคะคือแม่โบจะบอกเสมอว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกจริงๆคือถ้าเอ่อเมื่อลูกโตขึ้นนะคะประมาณสักหกเดือน เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราอะค่ะจะสังสรรค์บ้างนะคะเราจะแบบกินแอลกอฮอล์บ้างได้ไหมคือจริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่าถ้าเราอะค่ะกินแอลกอฮอล์นะคะดื่มเหล้าอะไรพวกนี้นะคะแอลกอฮอล์เองอะค่ะจะไปลดนะคะปริมาณน้ำนมอ่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือก็ไม่ค่อยอยากให้กินนะคะเนาะถ้าไม่อยากนมน้อยก็เลี่ยงไปแล้วกันอย่าเพิ่งไปดื่มนะคะเนาะโอเคไหมหรือคุณแม่บางคนนะคะมีการใช้ยาขับน้ำคาวปลาที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบเราไม่มีทางรู้เพราะเราไม่ใช่ผู้ผลิตนึกออกไหมต่อให้มาถามดิฉันฉันก็ไม่รู้นะคะฉันไม่ได้จบแพทย์แผนไทยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยาขับน้ำคาวปลาชนิดนั้นมีฮอร์โมนเพศหญิงนะคะซึ่งซึ่งเป็นแบบเอสโตรเจนอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไปลดนมแม่หรือว่าถ้ามีการใส่แอลกอฮอล์เข้าไปด้วยนะคะอาจจะไปลดนมแม่ด้วยแล้วก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อทางน้ำนมลูกที่กินเข้าไปอาจจะทำให้แบบง่วงซึมอะไรพวกนี้ได้โอเคไหมนะคะเนาะสาเหตุนมน้อยข้อที่สิบสองเจอหัวนมแตกแม่ท่อนมตันแม่ <laughs> เต้านมอักเสบแม่เป็นฝีที่เต้าเออนะคะคือจะต้องบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เต้านมของเรานะคะเกิดศึกเหล่านี้ มันจะทำให้กระบวนการ let down reflex หรือว่ากระบวนการที่น้ำนมพุ่งออกมาจากเต้าอะค่ะมันถูกลดน้อยลงทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้พยายามสงวน save เต้าเราให้ดีๆนะคะเนาะหลังจากที่เอาลูกเข้าเต้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าปั๊มนมเสร็จบีบน้ำนมออกมา สองสาม หยดนะคะทาบำรุงตรงบริเวณหัวนมหรือว่าใครนะคะที่มีครีมทาลดป้องกันการแตกของหัวนมนะคะก็สามารถทาได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอย่าพะอย่าอย่าทำให้นมแตกอย่าทำให้ท่อนมตันอย่าทำให้เต้านมเป็นฝีแค่นั้นเองที่รักนะคะนะคะสาเหตุนมน้อยนะคะข้อสุดท้ายนะคะโอ้ตรงนี้คือคุณแม่บางท่านที่ไปฉีดวัคซีนโควิดอาจจะเจอว่าอุ้ยหลังฉีดทำไมน้ำนมน้อยจังเลยแม่โบวัคซีนเนี่ยทำให้นมน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือจะต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้บางคนเป็นบางคนไม่เป็นนะคะคือจะต้องบอกว่าเอ่อจะเป็นแค่บางคนหลังจากที่เราฉีดวัคซีนโควิดไปอาจจะเจอว่านมอาจจะลดลงนะคะเป็นชั่วคราวไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะมันจะลดลงนิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราวถ้าเรายังคงเอาลูกเข้าเต้าเพราะว่าคุณแม่ที่ฉีดเอ่อที่ให้นมแม่สามารถฉีดวัคซีนโควิดได้ทุกตัวที่มีจัดสรรให้หลังจากที่ฉีดแล้วสามารถให้ลูกนะคะกินนมแม่ปั๊มนมหรือว่าให้ลูกดูดเต้าได้ตามปกติเลยนะคะโอเคไหมอ่ะแต่ว่านมอาจจะลดลงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งไม่เกินสามวันแล้วเดี๋ยวนมจะกลับมานะคะโอเคไหมคะ